ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็น จานชาม หรือว่า ถ้วยจาน หรือว่า ได้จับต้อง เพิ่นว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว จะได้บุตร หรือว่า สัตว์เลี้ยงมีคุณ เข้ามา อยู่ในบ้าน หรือมิฉะนั้น จะได้งานการ หรือ การค้าขาย เป็นหลักเป็นแหล่ง ดียิ่งขึ้น เลขนำโชค เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เก้าหก เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง